สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกต้อมอินเตอร์ที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปสรุปหวยเด็ดของงวดวันที่ 16 เดือน 5 ปี 2564 นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสมัครสมาชิกรายปีเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านจะได้รับเลขน้อยชุดกว่าในคลิปที่ท่านดูอยู่นี้นะครับ และก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ของเรานะครับเพียงปีละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับแอดไลน์มาที่เลขเด็ด79เท่านั้นนะครับที่อื่นไม่มีนะครับขอบอกนะครับเลขเด็ด79เท่านั้นนะครับ สำหรับสมาชิก VIP ของเรางวดที่แล้วก็ถูกกันทั้งบนและล่างเลยนะครับนะส่วน3ตัวโต๊ดเราไม่เข้าเพราะมันออกเบิ้ลเบิ้ลหามหามนะครับนะโอเคนะครับท่านที่สนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับเลขเด่นบน1 2 4 5 6นะครับตัวไหนจะมานะครับ1 2 4 5 6อย่างน้อยๆข้างบนจะต้องมี1ตัวนะครับสำหรับ1 2 4 5 6นะครับต้องมีให้เห็นอย่างน้อย1ตัว จำไว้เลยนะครับต้องมีให้เห็นอย่างน้อย1ตัว1 2 4 5 6นะครับ อย่าลืมนะครับท่านที่ชอบ1ก็ดูล็อก1ชอบ2ดูล็อก2ชอบ4ดูล็อก4ชอบ5ดูล็อก5ชอบ6ก็ให้ดูที่ล็อก6นะครับสำหรับ2ตัวบนนะครับ ส่วน3ตัวบนนะครับงวดนี้นะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีเบิ้ลมีหามเป็นงวดที่3ติดต่อกันนะครับนะถ้าไม่ออกเบิ้ลไม่ออกหามเลข3ตัวโต๊ดของเราต้องเข้าแน่นอนเรามั่นใจอย่างนั้นนะ เพราะที่ผ่านมาถ้าไม่เบิ้ลไม่หามเลขของเราก็จะเข้าตลอดเลยนะครับนะเข้าตลอดเลยนะครับสำหรับสมาชิก VIP ในห้อง VIP ของเราก็จะได้เลขน้อยชุดกว่าในคลิปนี้นะครับนะเยอะเลยนะครับนะ ท่านที่สนใจก็สมัครกันเข้ามาเพียงปีละ 1,000 บาทเท่านั้นงวดนึงไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วน2ตัวล่าง3 5 7 8 9นะครับนะงวดนี้ตัวไหนจะมา3 5 7 8 9งวดที่แล้วของเราในนี้ก็ถูกนะครับ สำหรับเลขล่างนะครับงวดที่แล้วนะครับนะ เลขล่าง งวดที่แล้วสมาชิก VIP ถูกทั้งบนและล่างเลยนะครับสำหรับ2ตัวงวดที่แล้วนะ สำหรับเลขล่างวันนี้3 5 7 8 9ใครชอบ3ดูล็อก3ชอบ5ดูล็อก5ชอบ7ดูล็อก7ชอบ8ก็ดูที่ล็อก8ชอบ9ก็ดูที่ล็อก9กันเลยนะครับ เลขดับของเราตอนนี้ก็ถือว่าดับดีนะครับนะข้างบนงวดนี้เราให้ดับ3นะครับ ดับ3ที่10หน่วยนะอาจจะมาหลักร้อยได้แต่เราให้ดับที่10หน่วยนะครับ เลข3ตัวนี้นะครับไม่น่าจะมีที่10หน่วยบนนะเข้าใจตรงกันตามนี้นะครับสำหรับดับข้างบน เลขดับล่างนะครับ ประจำงวดนี้นะเราให้ดับ4นะงวดที่แล้วเราก็ดับอยู่นะ ดับเลข9ข้างล่างงวดนี้เราให้ดับ4นะครับหวังอย่างยิ่งว่า4ตัวนี้คงไม่มาข้างล่างนะครับ โอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับอยากสมัครสมาชิกเพื่อต้องการได้คู่ชุดน้อยชุดก็แอดไลน์มาที่เลขเด็ด79เท่านั้นนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะสมาชิกของเรารู้ดีว่าเลขของต้อมอินเตอร์ดีเด่นแม่นขนาดไหนนะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามาติดตามใหม่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งติ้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 งด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามรับชมคลิปดีๆจากกระผมต้อมอินเตอร์นะครับ สวัสดีครับ และขอฝากอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับช่องใหม่ของผมนะครับ คนบ้าหวย2021นะครับ ตามลิงก์ข้างล่างนี่เลยนะครับไปกดลิงก์ข้างล่างเพื่อเข้าไปกดติดตามและกด กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คนบ้าหวย2021จะนำเสนอเลขเด็ดๆให้ท่านดูอีกเช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับไปกดติดตามกันนะครับ